ห้า x กำลัง x เท่ากับสาม สิบห้า y เท่ากับห้าและ y จะมีค่าเท่ากับข้อใด นี่คือคำถามของโจทย์ นะวิธีการทำนะจาก ยี่สิบห้า x นะ ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้า x เท่าไหร่ ยี่สิบห้า x เท่ากับสามเราจะได้ยี่สิบห้าคือห้ากำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามเท่ากับสามถูกต้องไหม เราจะได้ว่า ห้า x กำลัง x นะทุกทีห้ากำลัง สอง x เท่ากับสามถูกต้องไหม ถูกต้องไหม คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าถ้าเรายกกำลัง y ทั้งสองข้าง นะยกกำลัง y ทั้งสองข้าง ยกกำลัง y ทั้งสองข้างนะเราจะได้ว่า ห้ากำลัง สอง x ทั้งหมดยกกำลัง y เท่ากับสามยกกำลัง y เราจะได้ว่าห้ากำลัง สอง xy เท่ากับสามกำลัง y ถูกต้องไหมลูก ถูกต้องไหม ซึ่งนะ และโจทย์คำนี้เราได้แล้วนะอันที่หนึ่งนะเราได้แล้วอันที่หนึ่ง อันที่สองนะมาดูอันสองอันต่อมาโจทย์กำหนดว่าอะไร อันต่อมาโจทย์กำหนดว่าสิบห้ากำลัง y เท่ากับเท่าไหร่สิบห้ากำลัง y เท่ากับห้าถูกต้องไหม สิบห้ากำลัง y เท่ากับห้า โอเคไหม สิบห้ากำลัง y เท่ากับห้าซึ่งสิบห้าเนี่ยเรารู้ว่าสิบห้ามันคือเท่าไหร่สามคูณห้า ทั้งหมดยกกำลัง y ก็เท่ากับห้าเราจะได้ว่าสามกำลัง y คูณด้วยห้ากำลัง y ใช่ไหมพอเราสิบห้าแยกเป็นสามคูณห้าเราเอาสามยกกำลัง y และห้ายกกำลัง y ได้ถูกต้องไหมลูก ก็เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับห้า เท่ากับห้า เราต่อมาเราก็จะได้ว่าครูขอเขียนเรียงไปทางนี้เลยนะเขียนเรียงไปทางนี้นะเราจะได้ว่าสามกำลังเอ่อสามกำลัง y ก็เลยเท่ากับห้าไอ้นี้คูณอยู่ก็ย้ายมาหารถูกต้องไหมลูกหารด้วยห้ากำลัง y หรือสามกำลัง y เท่ากับห้ากำลังหนึ่งลบกับเท่าไหร่ ลบกับ y โอเคไหมลบกับ y คราวนี้ เอ่อแต่ว่าโจทย์กำหนดว่าโจทย์กำหนดเมื่อกี้เราหาตอนแรกมาว่าห้ากำลังสอง xy เท่ากับสามกำลัง y ถูกต้องไหมนั่นสามกำลัง y ก็ย่อมเท่ากับตรงนี้ ครูก็เอาสามกำลัง y จากตรงนี้ไปแทนที่ตรงนี้ก็คือสามกำลัง y ตรงนี้ก็คือกลายเป็นห้ากำลังสอง xy เท่ากับสามกำลัง y เอ่อเอาเท่าทีเอ่อเท่ากับสามกำลัง y ถูกต้องแล้วจากโจทย์กำหนดให้เราก็จะได้ว่า เราก็จะได้ว่าจากนะตรงนี้นะเราก็จะได้ว่า ห้ากำลังสอง xy เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับห้ากำลังหนึ่งลบ y นะ อ่าสมมติว่านี่ให้เป็นสองอันนี้คือหนึ่งเท่ากับสองนี่คือสองนะ จะได้ตัวนี้ โอเคไหมเสร็จแล้วเราก็จะได้ว่าจากฐานมันเท่ากันแล้ว ถ้าฐานเท่ากันเลขยกกำลังจะต้องทำไมกันโดยปริยายเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสองกำลัง xy เท่ากับหนึ่งลบ y นะหนึ่งลบ y ข้อนี้ก็หาเลยนะหาว่า y เป็นค่าเท่าไหร่ เราก็ย้ายมากลายเป็น สอง xy ใช่ไหมลูก บวก y เท่ากับหนึ่ง นะสองกำลัง xy บวก y เท่ากับหนึ่ง y กับ y ตัวโน้นเราดึง y มากลายเป็น สอง x บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเพราะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วน สอง x บวกหนึ่งเห็นไหมแต่ตรงร่วมมา หนึ่งส่วน สอง x ส่วนหนึ่งข้อนี้ตอบข้อเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ตอบข้อที่ขอไก่
แล้วทำไมต้องยกกำลัง y ทั้งทั้งสองข้าง ไอ้ตรงอันแรกอะทำไมต้องยกกำลัง y ทั้งสองข้าง
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช่ไหมเพราะเราต้องการให้เกิดสามกำลัง y เพราะโจทย์มันกำหนดสามกำลัง y ขึ้นมาไงลูกเอ่อโทษทีเอ่อเราต้องการให้เกิดสิบห้ากำลัง y ถูกต้องไหมสามกำลัง y เราต้องการตัวไหนตัวนี้ป่ะ
ใช่
ตัวนี้ป่ะคืออย่างนี้เราต้องการให้มันมีตัว y เดียวเกิดขึ้นนะคือให้มันเกิดการความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ดูได้เต็มๆไหม อันดูได้เต็มๆคืออย่างนี้เราต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างห้ากับสาม โอเคป่ะลูกเราก็ยกกำลัง y ทั้งสองข้างเห็นไหมเฟิร์ส นะคือแล้วก็มาเชื่อมโยงกับตรงนี้ว่าสิบห้า สิบห้าเรารู้มันคือสามคูณห้า เราก็เดาๆว่าเราก็เดาๆว่าต้องมีสามต้องมีความสัมพันธ์ในการอยู่ระหว่างสองอันนี้สองอันนี้ นะคือมาสร้างความสัมพันธ์ขึ้นอ่ะนะอันนี้มันห้าคูณสามอันนี้ก็มีห้าอยู่ต้องมาสร้างความสัมพันธ์ให้มันเกิดขึ้นต้องมาแก้สมการตรงนี้ โอเคไหม